บเนาะมีแต่แบบ อันนี้คือรุ่นหนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหกสี่ เขาประกอบเองจ้ะรถประกอบเนาะเป็นรถประกอบเป็นรถที่เขาประกอบขึ้นมาเองรถเก่าๆเราเอามาประกอบ แมน ก็ดูบรรยากาศสินะ ดูบรรยากาศสินะมันไม่ตกได้ไงอ่ะ อินเทอร์เน็ตกากเลยแหละ อืม เขาเขาแสดงแค่ไอ้นี่เขาไม่ได้แสดงราคาไม่ไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขาย เจ้าของเจ้าของเป็นคนชอบเป็นคนที่ชอบชอบแต่งรถ อันนี้ปีหนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าห้าหกถึงหนึ่งเก้าห้าเก้า มีแต่รถเก่า รถเก่า คนก็เก่า รถเก่ากับคนแก่ เขาเปิดเพลงโอ้ยหน่อยเปิดเพลงฝรั่งซะด้วย น่ารักอ่ะน่ารัก รถแบบน่ารักน่ารัก เขาเปิดเพลงฝรั่งอ่ะโอ้ตายแล้ว ลูกชายค่อย <chuckles> ลูกชายค่อยต้อนรับแขกทั้งวันเลยวันเนี้ย <laughs> ตื่นตื่นคนหิวข้าวไหมโอสติน หิวข้าวไหมลูก หือ ถ้าเจ้าเอาหมามานำเนาะบางคนเพิ่นก็เอาหมามานำอ่ะ <chuckles> แล่นต่ำกันเงี้ย ครัวไทยในต่างแดนสวัสดีค่ะ ครัวไทยเหรอ ใครเนาะนี่โอ้ยป้ากันเปิดเพลงฝรั่ง คันสีเขียว คันสีเขียวเหรอ มีด้วยเหรอคันสีเขียว มีไหมคันสีเขียวเขียวแบบไหน ขบวนรถเก่ากำลังมา <chuckles> มาเป็นรุ่นๆเมื่อกี้นี้ขบวนจักรยานห้าง <chuckles> ตอนนี้ขบวน ขบวนรถเก่า วันชาติสวีเดนเนาะวันชาติสวีเดนก็จะเต็มไปด้วยของเก่าแก่ อืม สวยไหม กำลังทยอยเข้ามา <chuckles> ทยอยทยอยเข้ามา บรรยากาศไม่โอเคเลยอ่ะมืดฟ้ามัวดิน ถ้ามีเปิดเพลงจะโอเคมากเลย พากันเปิดเพลงนี่ โอ๊ยเนาะ มอไซค์สีเขียวเหรอ สีเขียว คันไหนสีเขียว มีด้วยเหรอ? โอ๊ย บรรยากาศน่าอยู่เหรอ <chuckles> ไม่น่าอยู่เลย ดูบรรยากาศก่อน <chuckles> บรรยากาศอึมครึม มืดครึ้ม ฝนตกทุกวันเลย ฮัลโหล ฮัลโหล มี Honda ค่ะ มี Honda เก่า อืม อันนี้ปี โอ๊ย เปิดเพลง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ สวยไหม เท่นะ เท่อยู่นะ อันนี้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์ เกิดไม่ทันน่ะ <laughs> เกิดไม่ทัน <chuckles> โอ้ย มีแต่เพลงฝรั่ง เข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ มีแต่เพลงฝรั่ง เรามีเมนูประจำชาติ เมนูประจำชาติ <chuckles> พามาเบิ่งเมนูประจำชาติ ปิดเสียงหน่อยนะคะ เพลงฝรั่ง